เจริญพรค่ะ วันนี้วันดีวันศรีวันมงคล วันที่เป็นมหากุศลที่ลูกๆทุกท่านอาจจะได้รู้และชำนาญในเส้นทางของเส้นทางนี้ ก็คือเส้นทางของทาน ศีล ภาวนา บุคคลผู้ทำทานก็จะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์สมบัติ และก็มี จิตใจ ที่ผ่องใส อิ่มเอิบเบิกบาน การรักษาศีล หลักพื้นฐาน ก็คือศีลห้านั่นเอง นะคะ แล้วก็ ภาวนา เมื่อเราเพิ่มเจริญภาวนาขึ้น ผลของการเจริญภาวนาก็จะทำให้เรามีสติปัญญาแยกแยะ ในเรื่องของ การเข้าไปรู้เท่าทันกิเลสที่เกิด และเห็นความโลภที่เกิด หรือจิตมันหลงไป เราก็จะเริ่ม รู้เท่าทันจิต นี้เป็นประโยชน์ ของผู้ที่ ฝึกฝนอบรม บารมีมามากพอสมควร เขาจะมีความชำนาญในการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่เป็นเนืองนิด เป็นอุปนิสัยของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เพราะว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป เขาก็ยินดีแค่เพียงทำทาน เพราะเชื่อเรื่องการทำทาน ทำให้เขามีความสะดวกสบาย แล้วก็มีทรัพย์ไม่ขาด แต่เทวดา ก็ยินดีในการทำทานเอามากๆเลย ต่างกับพระพรหมยินดีในการเจริญภาวนา ในการสำรวมระวังศีลที่จะไม่ให้ผิดศีล เพราะฉะนั้นอุปนิสัยของพระพรหมก็ยินดีในการเจริญภาวนาและก็รักษาศีลเพื่อให้จิตนั้น ไม่ คิดล่วงเกินผู้อื่น หรือว่าไม่ให้กายของตนเองนั้นเบียดเบียนผู้อื่น เป็นการไม่ก่อเวรใหม่นั่นเอง แต่ ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระอริยบุคคล ท่านก็จะเพียรทำทั้งสามทาง คือไม่เน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าหากมีเหตุปัจจัยให้ต้องบำเพ็ญทาน ท่านก็ บำเพ็ญทาน และการบำเพ็ญทานอย่างที่เรารู้กันว่าทานนั้น บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าให้วัตถุเป็นทาน แค่มองเห็นคนที่กำลังทำผิด เราให้อภัยทาน และกรุณาปรารถนาให้เขาคิดดีคิดได้ อันนี้ก็เป็นทานระดับที่สอง แต่ก็เป็นทานเหมือนกันที่มีอานิสงส์แล้วก็อยู่ในภพภูมิที่สูงนะคะเช่นเดียวกันกับการ ให้ธรรมะเป็นทานคือให้แสงสว่างให้กำลังใจกับผู้ที่เขามีทุกข์นั่นก็เป็นเรื่องของทาน ศีล ก็มาเน้นในเรื่องของศีลห้า ซึ่งหลายๆท่านก็พอจะได้ยินได้ฟังทุกครั้งที่ลูกไปถวายสังฆทานพระจะต้องพาให้รัตนาศีลก่อนเพราะการรัตนาศีลแล้วทำทานเขาเรียกว่าผู้ให้บริสุทธิ์และผู้รับบริสุทธิ์ผลทานนั้นจะได้ส่งผล ให้ไปถึงญาติมิตรบริวารได้มากนั่นคือเจตนาวัตถุประสงค์ในการ ให้รักษาศีลห้าเป็นการเจตนาไม่เบียดเบียนผู้อื่นทางกายนะคะศีลห้าข้อ แต่การเจริญภาวนานั้นมันสำรวมภายในจิตที่สามารถจะมีปัญญาเข้าไปรู้เท่าทัน ความโลภความโกรธความหลงที่เรายังหลงเหลืออยู่นี้เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลายที่มีความเพียรเจริญภาวนาเพื่อละจากการไม่มาเกิดอีกนั่นเอง แม่จึงขอโมทนาบุญกับคุณโยมทุกๆท่านที่ได้มีใจใฝ่ธรรมและขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะคะ มีความตั้งมั่น ทานศีลภาวนา ทุกๆสถานการณ์หากลูกมีสติ ระลึกรู้ เมื่อไหร่ให้รีบดึงจิตกลับมาอยู่ที่องค์ภาวนาเมื่อนั้นก็เปรียบเหมือนกับ นักรบผู้กล้า ที่ฝึกซ้อมกำลังภายในของตนเองอยู่ตลอดเวลา ข้าศึกมาทางประตูไหนเราก็สามารถที่จะมีกำลังที่จะประหารข้าศึกที่มันประจันบานเข้ามาทางประตูทางตาเราก็เห็นเนาะ น้อมใจก็หาพระไตรลักษณ์นี่คือประหารรูปที่มากระทบ หยุดการปรุงแต่งหนึ่งขณะจิต จิตก็เห็น รูปที่ผ่านมานั้นเป็นอนัตตาได้ถ้ากำลังของสติสมาธิดีปัญญาลูกจะเห็นเลยว่ารูปนั้นเป็นอนัตตาไปแล้วก็คือใจมันคลายจากการปรุงแต่งรูปที่จะมากระทบนั่นเอง เราก็จะเขาเรียกว่า เห็น จิตที่เป็นอนัตตาอยู่เนืองๆกับการที่เราเพียรเจริญภาวนาอยู่เนืองๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้แม่ก็ฝากลูกๆทุกๆท่านนะคะที่เห็นทุกข์เห็นโทษของการเกิดแล้ว จงเป็นผู้เพียรภาวนาอยู่เป็นนิจเถิด แล้วลูก จะหยุดการเกิด ได้แน่นอนค่ะเจริญพร